รูปแบบของธนาคารหน่วยกิตแห่งชาติ มี ห้า รูปแบบ รูปแบบที่ หนึ่ง รูปแบบการเทียบโอนผลการเรียนระหว่างหลักสูตรในระดับการศึกษาเดียวกัน ยกตัวอย่าง หลักสูตรของมัธยมศึกษาตอนปลาย ไปยังหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช หลักสูตรปริญญาตรีเทคโนโลยีบัณฑิตของสังกัดอาชีวศึกษา ไปยังหลักสูตรในสถาบันอุดมศึกษา เป็นต้น รูปแบบที่ สอง รูปแบบการเก็บสะสมหน่วยกิตในระบบธนาคารหน่วยกิตแบบไม่มีชั้นเรียน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผู้เรียนต้องการวุฒิการศึกษาโดยไม่ประสงค์จะเรียนในระบบ ผู้เรียนต้องไปสมัครขอขึ้นทะเบียนเรียนกับสถานศึกษาที่ได้รับอนุญาตให้เป็นศูนย์ธนาคารหน่วยกิต ผู้เรียนจึงจะสามารถดำเนินการนำผลลัพธ์การเรียนรู้จากการศึกษา จากการฝึกอบรม จากการรับรองมาตรฐาน และจากประสบการณ์อาชีพไปสะสมโดยไม่จำกัดเวลา ภายใต้หลักสูตรของการศึกษาของสถานศึกษาหรือหน่วยงานนั้นๆ รูปแบบที่ สาม รูปแบบการเก็บสะสมหน่วยกิตการศึกษาในระบบการศึกษาต่อเนื่องเชื่อมโยง ผู้เรียนในระบบการศึกษาที่ต้องสะสมหน่วยกิตล่วงหน้า เพื่อจบการศึกษาในระดับที่สูงกว่าให้เร็วขึ้น อาทิเช่น ผู้เรียนในระดับมัธยมศึกษาตอนต้นเรียน สาม ปี และสามารถไปเรียนต่อในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช สอง ปี ทำให้สามารถจบการศึกษาระดับ ปวช ได้เร็วขึ้น รูปแบบที่ สี่ รูปแบบการเก็บสะสมหน่วยกิตที่กำลังศึกษา กับหลักสูตรในระดับที่สูงกว่า เรียกว่าการสะสมแบบคู่ขนาน ผู้เรียนที่เรียนในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส ที่ต้องเรียนเพื่อสะสมหน่วยกิตล่วงหน้าและลดเวลาในการเรียนปริญญาตรีได้ รูปแบบที่ ห้า รูปแบบการแปลงประสบการณ์อาชีพให้ได้รับวุฒิการศึกษา ผู้มีความสามารถพิเศษ กลุ่มทาเลนต์ให้ได้เข้ารับการแปลงประสบการณ์ ตีค่าสมรรถนะให้เป็นไปตามกรอบคุณวุฒิแห่งชาติ เพื่อนำมาสะสมหน่วยกิตและให้ได้รับวุฒิการศึกษา ผู้เรียนสามารถตรวจสอบข้อมูลหลักสูตรธนาคารหน่วยกิตได้ที่ศึกษาธิการจังหวัดได้ทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด